คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับสำหรับซีรีส์กักตัว Workout Routine ของผมนะครับ ฝึกยังไงออกยังไงนะครับ เพื่อให้เรามีรูปร่างที่ดีนะครับ หรือว่าที่จะรักษารูปร่างของเราเอาไว้ได้ในช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านกักตัวแบบนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะออกกำลังกายที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้คลิปชุดนี้เนี่ยเป็น guideline ได้ เพราะว่าผมเองเนี่ยในช่วงเกือบ 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ออกกำลังกายอยู่บ้าน 100% เลยนะครับ ตั้งแต่กุมภานะครับที่อ้วนๆแบบนี้นะครับจนกระทั่งมาอยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับ ก็ตั้งใจที่จะ maintain ให้ได้ไปจนถึง สิ้นปี นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ แล้วก็มีรูปแบบการฝึกอย่างไรบ้างกันครับ สวัสดีครับ ผมลุงเบิร์ตคนติดจิม อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆไปเมื่อวานนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยโปรแกรมของผมก็คือ leg push pull หรือว่ามันคือไอ้ push pull leg ของเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ เมื่อวานเราฝึกขากันไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ตึงไหม ไม่ตึงนะครับ เพราะว่าอะไรแข็งแรงไม่ใช่เล่นเบานะครับ วันนี้ของเราเนี่ยจะเป็น push day นะครับ ก็คือการฝึกในการท่าที่มีใช้การผลักทั้งหมดครับ ก็จะฝึกในกล้ามเนื้อมัดไหนบ้าง ก็จะมีกล้ามเนื้อ ส่วนหน้าอก ส่วนไหล่หน้านะครับ แล้วก็ส่วน ไหล่ข้างรวมถึง บริเวณ tricep ของเรานะครับ ก่อนที่จะทำการฝึกในแต่ละวันนะครับ ผมก็บอกกับเพื่อนๆไปว่าผมจะทำ cardio 30 นาทีก่อนทุกวันนะครับ ส่วนรูปแบบการฝึก cardio ของผมเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูใน คลิปเมื่อวานครับที่เราฝึกเล่นขากันนะครับ ว่าผมทำ cardio อะไรบ้างแค่เพียง 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าใน 3 วันที่ผมถ่ายคลิปชุดนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ cardio เลยสักวันนะครับ เพราะว่าผมกลัวแดดนะครับ เมื่อวานถ่ายยังไม่ทันไรเลยก็แดดมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์วันนี้ก็มีไอ อะไรนะ สำหรับ push up ครับ เป็น push up bar เล็กๆนะครับ ก็จริงๆถามว่าใช้แค่เพียงใน ดัมเบลวันนี้มาจับก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่นให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมใช้ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะลงไปได้ลึกกว่ากล้ามเนื้ออกมันจะยืดมากกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ข้อจำกัดอะไรว่าจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ และวันนี้ผมก็จะใช้ดัมเบล 5 กิโลในการฝึกหัวไหล่นะครับ แล้วก็ดัมเบล 10 กิโลใช้อยู่แล้ว นะครับ มาถึงวันนี้มีการใช้ เข็มขัดด้วยนะครับ เพราะว่าผม จะฝึกท่า shoulder press และท่า Arnold press นะครับใน ใช้การยืนไม่ได้ใช้การนั่งนะครับ มีอุปกรณ์ป้องกันอีกอันนึงที่ใช้ประจำก็คือสายรัดข้อมือนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนี่คือ เสื่อโยคะนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการ ปรับเปลี่ยน ภูมิประเทศนะครับในการฝึกด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยน ภูมิประเทศในการฝึกยังไงนะครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์น้อยๆหรือว่าแบบอุปกรณ์ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกท่าแรกที่จะเป็นท่าเกี่ยวกับวิดพื้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องวอร์มมาหัวไหล่แล้วก็ข้อศอกแล้วก็ข้อมือกันนะครับ แล้วผมก็ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อมือด้วยนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันเร็วกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเริ่มไปตอน 6:30 ก็แดดออก แต่นี่ก็ ไม่รู้ว่าจะทันแดดออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็จะพยายามหามุมถ่ายให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูท่าแรกผมก็จะเป็นการวอร์มด้วยการวิดพื้นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะวอร์มกับมานั่งทั้งหมด 30 ครั้งแล้วก็ 3 เซตนะครับ โอเค ก็วอร์มไปทั้งหมด 3 เซตนะครับ เซตหลังๆเนี่ยกว่าจะถึง 30 เนี่ยก็ฝืดอยู่เหมือนกันนะครับท่าต่อไปของเราเป็นท่าแรกนะครับ เป็นท่าวิดพื้นนะครับ หรือว่า push up นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ วิดที่พื้นก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมกลัวเจ็บข้อมือนะครับ นี่ขนาดใส่ strap ก็ยังกลัวเจ็บอยู่นะครับ จะ วิดพื้นให้ดูทั้ง2แบบในการจับกับดัมเบลแบบที่ ลูกเหลี่ยมๆเนี่ยมันจะไม่กลิ้ง ใครมีก็ใช้ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นตัว push up bar ไปเลยนะครับ หรือว่าบางคนที่เขาใช้สำหรับเล่นพวก calisthenics ใช่ไหมนะครับ ก็ใช้ได้ ผมชอบตรงที่มันมีไอ้ นุ่มๆนะครับ มันก็ทำให้ ไม่เจ็บมือเวลาที่เล่นนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเซตละ 20 ครั้งนะครับ ทั้งหมด 4 เซต ที่หยดนี่เหงื่อนะครับไม่ใช่น้ำลาย โอเค ท่าต่อไปของเราก็จะเป็นท่าที่ผมบอกว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนภูมิประเทศนะครับ จะ ทำยังไงกัน คือปกติแล้วเวลาที่เราเล่นใน Dumbbell Bench Press อ่ะเราก็จะ เล่นบนม้านั่งนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยไม่มีม้านั่ง ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ไอตัว เสื่อโยคะมาวางที่พื้น ก็คือถือว่าเป็นการเล่นใน floor dumbbell press ใช่ไหม floor dumbbell chest press นะครับ และผมจะใช้ดัมเบลแค่เพียง 10 กิโลนะครับ พอใช้ไอ้ดัมเบลที่มีน้ำหนักที่น้อยเนี่ย ผมก็จะเล่นทั้งหมดเซตละ 30 ครั้งนะครับ ก็เล่นทั้งหมด 4 เซตเหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พยายามที่จะเอาไอ้กระสอบที่เมื่อวานผมใส่เล่น leg curl leg extension ที่เพื่อนๆดูเนี่ย เอากระสอบมาใส่ข้างละกระสอบนะครับ เพื่อที่จะบวกน้ำหนักกับไอตัวดัมเบล 10 กิโลไปด้วยนะครับ แต่ว่าพอใส่ไปนานๆแล้วมันเจ็บข้อมือนะครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้จะใช้แค่ดัมเบล 10 กิโลนะครับ แล้วก็จะเล่นเซตละ 30 ครั้งไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็เล็งไอตัว ม้านั่งแบบปรับระดับได้ในยิมนะครับ ก็อยากที่จะเอาแบบนั้นนะซื้อแบบนั้นมาฝึกเหมือนกัน แต่ว่าไม่กล้าขอตังค์ภรรยานะครับ เพราะว่ามันแพงเหลือเกินนะครับไอตัวแบบปรับได้ในยิมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะไม่มีนวมตรงข้อเท้านะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรามาเล่นซิทอัพกันนะครับไอตัวแบบนี้เนี่ยราคาแบบ 8-9 พันขึ้นอ่ะหมื่นกว่าก็มีนะครับ แต่ว่าทีไอตัวที่มันแบบมีนวมที่ข้อเท้าอ่ะระดับพันสองพันนะครับ แต่ว่าทำไงได้แต่ไปชอบไอตัวแพงนะครับ เพราะนั้นก็ อดเล่นต่อไป เล่นแค่ไอตัวเหมือนเล่นที่พื้นนะครับ เวลาที่เราฝึกในพวกท่า barbell bench press dumbbell press อะไรที่เป็นในตัว มานั่งราบนะครับ ให้เราพยายามที่จะบีบสะบัก แล้วก็เอาบริเวณ สะบักเราเนี่ยสัมผัสกับพื้น แล้วก็ก้นสัมผัสกับพื้นนะครับ ส่วนบริเวณที่ เขาเรียกอะไรอะ บริเวณหลังเหรอ ให้มันมีที่ว่างเอาไว้นะครับ มันก็จะ ช่วยเพิ่มแรงช่วยในการโฟกัสได้มากขึ้นนะครับ ส่วนใครชอบยกหัวหรือไม่ยกหัว อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ นักกายภาพก็บอกว่าอย่ายกหัวนะ แต่ว่า พวกโปรเล่นยกหัวมันเลยนะครับ ต่อไปท่าที่ 3 นะครับ เราจะเป็นท่า close grip dumbbell press นะครับ close grip ก็คือว่าเราจะจับ ดัมเบลชิดกันนะครับ แล้วก็เล่นบนฟลอร์เล่นบนพื้นระนาบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผลักออกไป นะครับผลักออกไป ในลักษณะนี้ นะครับ จะแบบ ให้ดัมเบลสัมผัสกันก็ได้ หรือว่าจะแบบลอยๆ นิดนึงกันก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ได้กางออกไปเหมือนกับตอนที่เราเล่นใน bench press นะครับ เราก็จะเล่นแบบ จะแบบชิดๆกันอย่างนี้ แล้วก็พยายามที่จะ โฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง ครับก็ในส่วนของไอ้ close grip เนี่ยก็จะเล่นแค่ 20 ครั้งนะครับ 4 เซตเหมือนเดิม แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าหากว่าเราออกกำลังกายที่บ้านนะครับโดยเฉพาะตอนเช้าๆนะครับสิ่งที่จะมีแล้วก็มารบกวนเรามากๆเลยนั่นก็คือยุงนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เลยเขาเรียกอุปกรณ์ปะอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ ชุบ ก็ ไม่ใช่นะครับ ก็คืออันนี้นี่ Soffell นะครับ ฉีดไปก่อนเข้าปากด้วย นะครับ ฉุนเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่า เวลาถ้าหากว่าเราเล่นแบบถอดเสื้อเนี่ย ตรงพวกบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนตามจุดพับต่างๆเนี่ย ก็ต้องระวังบางคนก็แพ้พวกสารพวกนี้นะครับ ต้องระวังด้วย ต่อไปท่าที่ 4 นะครับ เป็นท่า dumbbell floor dumbbell chest fly จะเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ ก็คือการที่เราเล่น fly ด้วยดัมเบลและเล่นบนพื้นระนาบ หรือว่าเล่นบนพื้นนั่นเองนะครับ บางคนที่มีมานั่งก็เล่นบนมานั่งนะครับ ก็เป็นการ fly ในการเล่นอก ก็ธรรมดา ที่ทุกคนก็ ที่เข้ายิมก็น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นบนระนาบแบบพื้นให้เพื่อนๆดูนะครับ มุมก็จะกางได้ไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเรา นอนอยู่บนมานั่ง bench press แบบในยิมเนี่ย มันก็จะมีมุมองศาที่แบบ ระยะยืดได้มากกว่านะครับ แต่ว่าพอเรา เล่นกับพื้นเนี่ย มันก็จะติดพื้นใช่ไหม การที่ติดพื้นเนี่ยอย่าพยายามศอกแตะพื้นได้ แต่อย่าให้แบบว่ามันคลายตัว นะครับ ให้เหมือนกับว่ามันมีแรงตึงของหน้าอกอยู่ แล้วก็ขึ้นมานะครับ แรงตึง แล้วก็ขึ้นมานะครับ อย่าแบบไปพักแล้วแบบคลายอกไปเลยนะครับ ส่วนในการเล่นไอ้ chest fly เนี่ย มันมีอีกการจับอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นผมซื้อไอ้ตัวอีบุ๊กของเจเรมี่บอนเดียมานะครับ เขาก็มีการจับแบบบิดข้อมือนิดๆนะครับ ผมจะขึ้น คลิปของเขาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนดูด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆจะไปเล่นตามก็ดูจากของ ที่บนเดียเขาเล่นนะ อย่าดูแบบที่ผมเล่นเพราะว่ามันอาจจะ ผิดนะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆไปเล่นมันอาจจะไม่โดนหรือว่าอาจจะเจ็บได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับ เราจะขึ้นคลิปไปให้ดูด้วย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ fly ธรรมดาก่อน ผมจะเล่นทั้งหมดไอ้15 ครั้งนะครับ เพราะว่าใช้ไอ้ดัมเบล10 โลมันก็ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกิดว่าใช้ 5 โลเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะเบาไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้ลูก 10 โลแล้วก็เล่น 15 ครั้ง 4 เซต โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะ เล่น chest fly โดย จับ แบบบิดข้อมือเหมือนกับที่บนเดียเล่นนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นที่ถูกต้องต้องดูของเขานะ ของบนเดียเขานะ